RMUTT NEWS พิกัดข่าวเด่นเกาะประเด็นร้อนกับธีรเดชงามเหลือ ทุกวันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่คลื่นนี้สถานีเพลงและข่าว แปดสิบเก้าจุดห้า MHz
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ RMUTT NEWS พิกัดข่าวเด่นนะครับผมเดียวธีรเดช งามเหลือครับมารับหน้าที่เช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับ การเลือกตั้งนั้นถือว่ามีความเป็น เรื่องที่มีความเป็นสำคัญอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าจะเป็นเรื่องที่มากำหนดอนาคตของประเทศชาติของเราเป็นอย่างมากเลยเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเมื่อเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็พยายามพูดประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ การเมืองนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องของการเมืองสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าบางทีแล้วเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบกับรายการผมได้เหมือนกันแต่ว่าผมอยากจะให้ความรู้นะฮะกับคุณผู้ฟังเองที่ได้ติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับแล้วก็เรื่องที่ผมนำมาหยิบยก มาพูดในวันนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่าผมลงพื้นที่นะฮะลงพื้นที่ลงไปเองเลยเพื่อที่จะไปสัมผัสกับ กับบรรยากาศหรือว่าการสังเกตการณ์เนี่ยในพื้นที่เพราะว่าวันที่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็เป็นการเปิดรับสมัครนะครับสส แบบบัญชีรายชื่อเนี่ยหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์นะครับเป็นวันแรกด้วยก็มีบรรดาพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยไปประมาณสามสิบพรรคเหมือนกันแต่ถ้าเกิดไปดูตัวเลขนะครับว่าหกพรรคเท่านั้นนะฮะที่มีการส่งคนเนี่ยครบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนนะฮะ ที่ตัวเลขที่ผมพูดมาเนี่ยคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนมันจะเป็นเป็นสูตรคณิตศาสตร์ของการเมืองนะครับว่าจะมีผลต่อการเลือกตั้งอย่างไรถ้าเกิดว่าเราย้อนไปนะครับเรื่องของการที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับฉบับเอ่อเก้าสิบสามถึงเก้าสิบแปดนะฮะ ตัวเลขคณิตศาสตร์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ของที่นั่งสสนะฮะจะอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบคนถ้าเกิดจำได้นะฮะ ก่อนที่จะมีการแก้ไขแต่หลังจากที่มีการแก้ไขแล้วตัวเลขของสสเนี่ยคือเพิ่มขึ้นมาเป็นนะครับห้าร้อยที่นั่งด้วยกันมันก็จะแบ่งเป็นยังไงนะครับแบ่งจาก ผลของปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าบัญชีรายชื่อเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่นั่งนะครับแต่ว่าแบบแบ่งเขตนะฮะก็เป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าที่นั่งรวมแล้วก็คือห้าร้อยที่นั่งนั่นเอง ที่ผมพยายามไล่เรื่องของตัวเลขให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับเนื่องจากว่า มันมีผลอะไรหลายๆอย่างกับพรรคการเมืองครับเพราะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นนะฮะฉบับนี้เนี่ย คือพรรครัฐบาลหรือว่าแชมป์เก่าอย่างประชาธิปัตย์นะครับเป็นคนแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมาเองนะฮะ แล้วมันไปมีผลกระทบกับ การแบ่งเขตเนี่ยของพรรคใหญ่ๆพรรคหนึ่งก็คือพรรคเพื่อไทยนะฮะซึ่งเขาเนี่ยไปกุมพื้นที่นะครับหรือว่ามีพลังที่เข้มแข็งเนี่ยอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือด้วยแต่ว่าพอมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วนะครับมันทำให้จำนวนสสเนี่ยลดลงไปสิบห้าที่นั่งด้วยกันแต่ถ้าเกิดไปดูพื้นที่เข้มแข็งอย่างประชาธิปัตย์เองนะฮะอย่างภาคใต้แล้วก็ภาคกลางเนี่ยลดไปแค่ห้าที่นั่งถือว่าน้อยที่สุดเลยนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นจุดข้อสังเกตนะครับว่ามันจะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองเป็นอย่างมากเลยแต่ว่าทีนี้นะครับเราก็ได้เห็นนะครับบรรยากาศเนี่ยที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับว่าการสมัครการเลือกตั้งที่ผ่านมานั้นถือว่ามีความคึกคักนะฮะแต่ถามว่ามีความคึกคักเหมือนเดิมไหมไม่เหมือนเดิมครับว่าปีนี้เนี่ยมันไม่มีแบบว่าพวกกองยงกองยาวไม่มีแล้วก็อาจจะมีผลนะฮะต่อการตัดสินทางการเมืองได้เหมือนกันกฎหมายคือระบุออกมาอย่างนั้นนะครับไม่มีกองยาวก็เลยไม่ค่อยมันครับวันนั้นเนี่ยผมก็ไปโหแย่งทำข่าวกันกับบรรดาเพื่อนๆสื่อมวลชนด้วยกันนะฮะ เหนื่อยมากครับ ไปแย่งยื้อยุดฉุดกระชากไปรอดักรอ รักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับเดินทางมาเพื่อที่จะสัมภาษณ์แค่นั้นเอง เสียงได้ไม่ได้ไม่รู้ฮะแต่ไปสัมภาษณ์เอาไว้ก่อน พอไปสัมภาษณ์แล้วเนี่ย ก็มีประเด็นหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการจับฉลากนะฮะ ต้องต้องยกความให้กับพรรค เพื่อไทยเลยนะฮะที่โอ้โหจับฉลากได้เบอร์หนึ่งครับ ประชาธิปัตย์เนี่ยได้เบอร์สิบนะฮะคุณผู้ฟังฮะ ได้เบอร์สิบอ่ะ แต่ว่า เพื่อไทยเพื่อไทยได้เบอร์หนึ่งโอ้โหผมก็เชื่อเขาเลยฮะว่ามากับดวงจริงๆเลยฮะ เอาละครับก็ถือว่าได้รู้คร่าวๆนะฮะเกี่ยวกับประเด็นที่ การรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อที่ผ่านมานั้นนะครับแต่ว่าการสมัครสสแบบแบ่งเขตเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งก็จะมีการรับสมัครเนี่ยทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ใครที่มีสิทธิ์มีเสียงเนี่ยก็สามารถที่จะ ไปติดตาม ความเคลื่อนไหวทางการเมืองตรงนี้ได้อีกอย่างแล้วเนี่ยอย่างที่ได้ พูดให้กับผู้ฟังได้ฟังไปนะผมอยากจะ พูดถึงประเด็นตรงนี้นะครับเพราะว่ามันมีการตั้งฉายาเนี่ยให้กับ คนที่เคยเป็นอดีตรัฐบาลมาก่อน ผมยกตัวอย่างนะครับว่า อย่างคุณอภิสิทธิ์นะฮะถูกตั้งฉายานะครับ ในช่วงระหว่างที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับเขาได้ฉายาดีแต่พูดฮะเพราะว่าได้รับเชิญเนี่ยขึ้นพูดบนโพเดียมเกี่ยวกับแนวทางการบริหาร ประเทศและก็นโยบายรัฐบาลนะครับ ให้อยู่เป็นประจำบางวันก็พูดช้าบ้างบ่ายบ้างและค่ำบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือไม่สามารถทำได้ตามที่พูดนะฮะนี่ก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่ที่ได้รับมา ส่วนถ้าเกิดย้อนไปเนี่ย เมื่อสมัยก่อนนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับสมัยนั้นเนี่ยคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับก็ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีได้รับฉายานะครับว่าเตมีใบฮะเพราะว่าใช้วิธีนิ่งเงียบครับไม่ให้สัมภาษณ์เพื่อลดแรงประทะทางการเมืองแถมก็ยังมีวลีเด็ดให้กับนักข่าวด้วยนะครับว่ากลับบ้านเถอะลูกนี่นะฮะพลเอกเปรมพูดในสมัยนั้นคือนักข่าวพอเจอคำพูดนี้นะฮะถือว่าเป็นการส่งสัญญาณครับไม่ให้สัมภาษณ์หรือว่าตัดบทนักข่าวเพื่อยุติการสัมภาษณ์นั่นเอง ส่วนมาดูนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งนะครับสมัยนั้น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ พลเอกชาติชายชุนหวันครับก็ได้รับฉายาไว้นะครับว่าเป็นปลาไหลใส่สเก็ตครับเพราะว่ามีความชัดเจนทางการเมืองสูงมากครับลีลาแล้วก็ลูกเล่นเนี่ยลื่นเร็วเหมือนกับปลาไหล นักการเมืองร่วมรัฐบาลแล้วก็ผู้นำกองทัพนะฮะต้อนไม่ได้นะฮะ จนถึงกับต้องใช้กำลังปฏิวัติยึดอำนาจมาเมื่อสมัยก่อนนั่นเองนะครับ ส่วนไปดูปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ คุณชวนหลีกภัยนะครับดำรงดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นก็ได้รับฉายานะครับว่าใบมีดโกนอาบน้ำผึ้งครับคุณคุณไหมฮะ เพราะว่าใช้คำพูดเนี่ยที่มีคารมคมคายเชื่อเฉือนฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองครับหรือว่าผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์นายกและก็รัฐบาลด้วย ส่วนไปดูอีกปีนึงฮะ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในสมัยนั้นครับคุณบรรหาร ศิลปอาชาครับก็ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี ได้รับฉายานะครับว่าหลงจู้ลวงลูกครับ ก็มีลีลานะครับการทำงานแบบก่อติดลงลึกทุกเรื่องทุกขั้นตอน ถึงขนาดว่ามีการโทรสั่งเลยนะครับโทรสั่งการแล้วก็เรียกประชุมผู้แทนกระทรวงต่างๆทั้งทบวงด้วยทั้งกรมด้วย จนได้ยินมานะครับว่าเจ้ากระทรวงครับที่อยู่ใต้สังกัดเนี่ยรู้สึกว่าพระอืดพระอมเหมือนกันนะฮะที่คุณบรรหารนะครับมีการลง ไปเกาะติดแบบถึงลูกถึงคนนั่นเอง ส่วนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับถ้าเกิดจำกันได้สมัยนั้นครับพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับ ก็ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีครับหรือว่า พลเอกชวลิตนั่นเองนะฮะ ได้รับฉายาครับว่าจิ๋วหวานเจี๊ยบครับเพราะว่าผู้ดีใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับทุกคนที่เข้าหา จนสามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยเขาบอกมาอย่างนั้นเนื่องจากว่ายอมเขาไปหมดครับ ส่วนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะฮะ สมัยนั้นนี่คือชวนคุณชวนหลีกภัยนะครับก็กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งคือได้เป็นนายกรัฐมนตรีรอบสองนะครับก็ได้รับฉายานะครับว่าชวนเชื่องช้าครับเพราะว่าไม่กล้าตัดสินใจในนโยบายหรือว่าเรื่องสำคัญสำคัญที่มีผลกระทบกับคนจำนวนมากทั้งที่เรื่องนั้นๆเนี่ยเป็นประโยชน์กับคนจำนวนมากกว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบหลายร้อยพันเท่าเลย จนมีคำพูดที่ถูกนำไปล้อเลียนนะครับเป็นประจำคือว่าผมยังไม่ได้รับรายงานเป็นต้น ส่วนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับสมัยนั้นนะครับก็เป็นยุคเฟื่องฟูของการเมืองครับของคุณทักษิณชินวัตรครับ ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งตอนนี้อยู่ที่ดูไบนะฮะก็ได้รับฉายามากมายนะครับอาทิ พ่อมด มนเสื่อมบ้างหรือว่าเศรษฐีเหลืองลมบ้าง แต่ก็ไม่มีฉายาใดนะครับติดปากติดหูตรงกับตัวตนของเขาเหมือนกับคนอื่นๆเลยนะฮะส่วนในครั้งนี้นะครับที่ว่าเป็นโคลนนิ่งนะฮะของคุณทักษิณเนี่ยคุณทักษิณบอกเลยนะครับว่าคุณปูยิ่งลักษณ์นะครับน้องสาวแท้ๆ ของคุณทักษิณนะครับเป็นโคลนนิ่งได้รับฉายานะครับถึงแม้ว่าเพิ่งเข้ามาสู่การเมืองนะฮะ มาเปิดตัวนะครับเป็นปฏิริษีเบอร์ที่เบอร์ที่หนึ่งนั้นนะครับแต่ว่าก็ได้รับฉายานะครับว่านารีขี่ม้าขาว โอ้โห คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าถึงแม้ว่า ฉายาตรงนี้นะครับไม่ไม่กล้ารับนะฮะแต่ก็เหอะครับก็มีคนพูดให้อย่างนั้นเพราะว่ามีคนมาในพรรคเพื่อไทยนะครับบอกว่าไปไปหาหมอหมอดูอีทีนะฮะ แล้วก็มีการทำนายทายทักมาว่าเดี๋ยวต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นะผู้หญิงเนี่ยจะได้ได้รับความเป็นใหญ่ด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องติดตามนี่คือคือผมนำข้อมูลนะครับมาจากฉายานายกรัฐมนตรีนะครับในคอลัมน์โลกนี้มีรากหญ้านะครับของหนังสือพิมพ์มติชนของวันพรุ่งนี้นะครับก็เอามาเล่าให้กับคุณผู้ฟังนั้นได้ฟังกันนะฮะ เป็นแบบเป็นการอุ่นเครื่องนะฮะในช่วงก่อนที่จะมีการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ผมย้ำเลยเลยนะครับว่าการเลือกตั้งล่วงหน้าจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก นะครับใครที่มีความประสงค์นะครับหรือว่ามีการติดธุระเนี่ยก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนเพื่อที่จะเลือกตั้งล่วงหน้าได้นะครับส่วนวันเลือกตั้งครั้งใหญ่ก็คือวันที่สามกรกฎาคมนะฮะ สามกรกฎาคมนะครับคนที่มีสิทธิ์มีเสียงนะฮะก็ไปเลือกตั้งแล้วกันทีนี้ด้วยความเชื่อครับของแต่ละพรรคนั้นพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยเขาบอกเขามีความเชื่อมากว่าเขาจะได้ตัวเลขที่สองร้อยที่นั่งครับ ส่วนพรรคเพื่อไทยเขาก็มีความเชื่อของเขาเหมือนกันว่าเขาจะได้สองร้อยเจ็ดสิบที่นั่ง ก็มีการพูดกันไปพูดกันมานะครับด้วยความมั่นใจของแต่ละพรรคพรรคภูมิใจไทยก็มีความเชื่อนะครับว่าจะได้เจ็ดสิบที่นั่งฮะ อ้าวแล้วพรรคเล็กๆแล้วครับ จะได้กันสักกี่ที่นั่งก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ความเชื่อแต่ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมานะฮะที่มีการจับฉลากตัวเลขนะครับของสสแบบบัญชีรายชื่อนั้นก็มันพอสมควร อย่างเช่นนะคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ยได้เบอร์ห้าครับผมเห็นแกเนี่ยเอาเอาเครื่องรางของขลังนะเป็นตะกรุดเนี่ย เอามาให้ผมดูด้วยบอกว่าโอ้โหนี่เอาเครื่องรางมาแล้วพอแกจับเบอร์ห้าได้แกแบบสะใจมากเลยครับ ก็มันดีนะฮะคุณผู้ฟังฮะ มันดีเหมือนกันแต่ทีนี้ถ้าเกิดพูดเอาแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ถือว่ามีความดุเดือดเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าถ้าเกิดสังเกตดูนะครับหลังจากที่มีการประกาศยุบสภาไปเมื่อวันที่เก้าและมีผลวันที่สิบพฤษภาคมนั้นนะครับเพียงไม่กี่วันฮะ ไม่เกินสามวันเกิดเหตุการณ์นะครับมีการคนร้ายเนี่ยลอบยิงคุณประชาประสบดีซึ่งเป็นอดีตสสของพรรคเพื่อไทยจังหวัดสมุทรสมุทรปราการเขตสามนะครับเกือบเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกันถึงแม้ว่าสตชเองนะครับจะมีข้อมูลนะครับว่ารู้กลุ่มกวนแล้วนะครับว่าใครที่จะเป็นคนยิง ซึ่งตามข้อมูลเนี่ยก็บอกว่า คนที่บงการเนี่ยคือทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของของเอ่อขนส่งเกี่ยวกับคือมีเงินน่ะแล้วก็มีญาติญาตินะครับไปเกี่ยวข้องกับการเมืองท้องถิ่นด้วยเหมือนกันแต่ว่าคุณประชาเองก็พยายามปฏิเสธนะครับว่าคือ ตัวเองนั้นก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการเมืองท้องถิ่นมากนะครับแต่เชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการเมืองระดับประเทศอันนี้ก็ต้องดูข้อมูลกันไปนะฮะเพราะว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับของตำรวจที่มีการสืบสวนตามลงไปในพื้นที่ไปแกะรอยไปค้นหา แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้มันมีข้อมูลมานะครับมีข่าวมาว่าคือตำรวจเนี่ยสามารถที่จับคนร้ายนะครับที่ยิงผู้กำกับสภ.ไทรงามได้แล้วด้วย ก็ต้องขอชื่นชมนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเป็นอย่างมากเลยนะครับที่โชว์ฟอร์มก็รอดูนะฮะว่าความคืบหน้าต่างๆนั้น จะเป็นอย่างไรบ้าง เอาละครับคุณผู้ฟังครับวันนี้ผมว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะ ก็สามารถติดตามรับฟังกันได้ใหม่นะครับในวันเสาร์หน้ากับรายการ RMUTT NEWS พิกัดข่าวเด่นกับผมเดียวธีรเดช งามเหลือนะครับวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับขอบคุณบริษัท เจ เอส ไนเจอร์วัน จำกัดขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับแล้วก็ขอบคุณที่สุดเลยนะฮะขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาตลอดครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
RMUTT NEWS พิกัดข่าวเด่นเกาะประเด็นร้อนกับธีรเดช งามเหลือ ทุกวันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่คลื่นนี้สถานีเพลงและข่าว แปดสิบเก้าจุดห้า MHz